ครับตอนนี้ผมอยู่บนทางหลวงหมายเลข 214 ถนนปัทมานนท์ มุ่งหน้าขึ้นทางทิศเหนือ กำลังจะเข้าสู่เขตตัวเมืองจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เห็นว่ามีการกำลังขยายถนนนะครับในช่วงที่กำลังถ่ายทำวิดีโอนี้นะครับ วันนี้จะพาขับรถเที่ยวสำรวจตัวเมืองจตุรพักตรพิมาน ในจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นอำเภอที่มีความสำคัญอีกอำเภอหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เข้าเขตตัวเมืองจตุรพักตรพิมานแล้วนะครับ อำเภอจตุรพักตรพิมาน ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัดร้อยเอ็ด ห่างจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ด ระยะทางประมาณ 26 กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานครระยะทางประมาณ 490 กิโลเมตร อำเภอจตุรพักตรพิมานมีเนื้อที่ทั้งหมด 522 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 79,171 คน แบ่งการปกครองออกเป็น 12 ตำบล 150 หมู่บ้าน ก็มาถึงสี่แยกจตุรพักตรพิมาน ตรงนี้ถนน 214 ก็จะเลี้ยวขวาเพื่อไป ตัวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ส่วนเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นทางหลวง 2392 เพื่อไปอำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผมจะพาตรงเข้าไปเพื่อไปดู ชุมชนเก่าแก่ของ ตัวเมืองจตุรพักตรพิมานนะครับ ซ้ายก็เป็นโรงเรียนจตุรพักตรพิมาน เนี่ยครับชุมชนเก่าแก่เมืองจตุรพักตรพิมานอายุนับร้อยปีเลยนะครับ เมืองจตุรพักตรพิมาน ตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2425 ในสมัยรัชกาลที่ 5 จตุรพักตรพิมาน แปลว่าที่อยู่ของเทพเจ้าผู้มีสีหน้า ซึ่งตั้งชื่อให้สอดคล้องกับนามเจ้าเมืองจตุรพักตรพิมานคือ ท้าวพรหมหรือสุพรหม ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งเมืองจตุรพักตรพิมาน ครับจะพากลับออกไปดูตลาดจตุรพักตรพิมานนะครับ ชุมชนเก่าแก่เป็นชุมชนขนาดใหญ่นะครับมี ถนนมีซอยเยอะเลยนะครับ แต่ผมได้พาชมเพียงแค่บางส่วนนะครับซึ่งสภาพบ้านเรือนก็คงคล้ายๆกันนะครับ เลี้ยวขวาไปตามถนน 2392 ขวาเป็นศาลหลักเมืองนะครับ นี่คือด้านหน้าตลาดจตุรพักตรพิมานนะครับ ถ้าเป็นตอนเช้าๆจะคึกคักมากเป็นพิเศษนะครับทั้งรถทั้งคนเลย แต่ตอนนี้ก็บ่ายนะครับก็จะ เงียบเหงานิดนึงนะครับ แล้วก็ทางหลวง 2392 ก็มุ่งหน้า สู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้เพื่อไปอำเภอปทุมรัตต์ต่อไป ผมจะพา วนกลับออกไปยังถนนปัทมานนท์โดยใช้ ถนนด้านหลังตลาดนะครับ ครับด้านหลังตลาดสดด้านหลังตลาดจตุรพักตรพิมานนะครับ บริเวณนี้จะเป็นอาหารสดนะครับ ปลา เป็นๆเลยนะครับ ออกมายังถนนปัทมานนท์ทางหลวงหมายเลข 214 อีกครั้งนะครับ เลี้ยวขวาเพื่อไปตัวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ขวามือจะเป็นสวนสาธารณะจตุรพักตรพิมานนะครับ ซ้ายเป็นศูนย์ราชการจตุรพักตรพิมาน ถนนก็จะคดเคี้ยวนิดนึงนะครับ ช่วงใจกลางตัวเมืองครับ ข้างหน้านั่นก็คือที่ว่าการอำเภอจตุรพักตรพิมาน ถนนก็จะคดเคี้ยวหน่อยนะครับช่วงนี้ ขวาสถานีตำรวจภูธรจตุรพักตรพิมาน ขวา เทศบาลจตุรพักตรพิมาน อันนี้ปั๊มปตท.จตุรพักตรพิมาน และถนนปัทมานนท์ทางหลวงหมายเลข 214 ก็มุ่งหน้าขึ้นทิศเหนือเพื่อไปตัวจังหวัดร้อยเอ็ดต่อไป ครับถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากทางช่อง พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ